ไปสน.ทองหล่อไม่ไปครับ ไปทำอะไรครับสน.ทองหล่อ ซึ่งกับพนักงานสอบสวนก็คุยกันแล้วนะครับผม เขาก็เอาหลักฐานแล้วก็ประเด็นให้ดูแล้วเรื่องทองหล่อนะครับไม่มีอะไรครับคือเป็นแก้เกี้ยวเขาเรียกว่าเข้าใจคำว่าแก้เกี้ยวไหมครับถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปศึกษาดูคำว่าแก้เกี้ยวหมายความว่ามันไม่ได้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าเป็นดำเนินคดีเพื่อแก้เกี้ยว
เรียกว่าโอ้โหผู้ชมวันหยุดแต่มีเรื่องราวเนี่ยมากมายจริงๆฮะกรณีของลัทธิเชื่อมจิตที่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีการเคลื่อนไหวเนี่ยคุณผู้ชมคือถึง3ฝ่ายนะต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าถึง3ฝ่ายและคลิปที่เราเปิดไปข้างต้นเนี่ยเราให้ดูถึงความมั่นใจของทนายธรรมราชนะฮะว่าเขาเนี่ย มีจิตใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะเปิดหน้าชนเนี่ย กับทุกกลุ่มที่มีการฟ้องร้องกันคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้เราไปไล่เรียงกันก่อนปรากฏว่าอีซ้อขยี้ข่าวฮะผู้ชมได้มีการโพสต์ก่อนเลยฮะว่าแถลงการฉบับที่2คือต้องบอกว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยเขาเคยออกแถลงการเนี่ยฉบับที่1แต่อีซ้อมีการโพสต์ว่าแถลงการฉบับที่2กำลังจะมีการเปลี่ยนตัวทนายเพราะคนเก่าเนี่ยจุดๆๆเนี่ยผู้ชมตามข้อความว่าอีซ้อเนี่ยโพสต์ว่าอะไร ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยอีซ้อเขาเนี่ยแม้จะถูกโต้กลับมาเขามีการคอมเมนต์ต่อนะครับว่าส่ง spy มาส่ง spy กลับแล้วมาดูกันเรื่องที่อีซ้อเนี่ยแฉจะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จนอกจากนี้คอมเมนต์ต่อนะครับว่าในที่ตัวเองเนี่ยเป็นสื่อโซเชียล ขอเป็นกลางนะคะ เป็นกลางกันชัยนี่ฮะคือมุมมองของอีซ้อที่ต้องบอกว่ามั่นใจเหมือนกันว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวทนายเนี่ยหรือไม่ทีนี้ไปกันที่ฝั่งทนายธรรมราชหลังจากที่ทนายธรรมราชเนี่ย เคลื่อนไหวและก็ล่าสุดเนี่ยเหมือนแพ้คดีให้กับอาจารย์จตุรงค์จงอาสาเนี่ยคุณผู้ชมพออีซ้อโพสต์ปุ๊บทนายธรรมราชเนี่ยโพสต์ต่อนะฮะว่า หากจะเสพข่าวอะไรหรือว่าเรื่องราวที่มันหลุดออกมาในโซเชียล อยากจะให้ฟังเนี่ย ทั้งสองฝั่งคืออย่าไปฟังอีซ้อฝั่งเดียวให้ฟังฝั่งเชื่อมจิตด้วยว่าจะมีการเปลี่ยนตัวทนายเนี่ย จริงหรือไม่ก็ต้องบอกว่าหากข้อความของทนายธรรมราชที่ผู้ชมเห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยก็ยังมีการแสดงความมั่นใจนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนตัวทนายและให้ฟังข้อความเนี่ยจากสองฝั่งอย่าฟังแค่อีซ้อฝั่งเดียวที่มีการแฉว่าจะมีการเปลี่ยนตัวทนายส่วนอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมก็ฝั่งที่3เนี่ยก็คือลัทธิเชื่อมจิตปรากฏว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะดุเดือดและโพสต์ในตั้งแต่เมื่อวานนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับประเด็นของพี่หนุ่มกรรชัยว่ามีการเนี่ยตัดต่อเอาข้อความบอกว่าเด็ก8ขวบเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้ากลับมาเกิดเขาเนี่ยไม่พอใจในข้อความตรงนี้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเพจนิรมิตเทวาจุติได้มีการโพสต์ข้อความต่อเนื่องผู้ชมบอกว่า รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยวิ่งวุ่นกันใหญ่ประชุมกันดึกดื่นเพราะกลัวว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ย จะมีการแฉข้อมูลคือข้อมูลเขาพูดนะคุณผู้ชมว่าเจ้าข้อมูลตรงเนี้ยเขาจะมีการนำข้อมูลเนี่ยไปให้สำนักพุทธนะฮะแล้วก็กระทรวงพม.ซึ่งส่วนตรงนี้เขามั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยวงในของพี่หนุ่มกำลังวุ่นกันเลยกลัวกันเหรออันนี้คือความเคลื่อนไหวของลัทธิเชื่อมจิตต้องบอกว่าน่าสนใจมากคุณผู้ชมว่าโอ้โหวันนี้เนี่ย มีการเคลื่อนไหวออกมาเนี่ย หลายฝ่ายมากๆทีนี้เราก็ต้องจับตาดูฮะว่าหลังจากนี้เนี่ย เรื่องราวมันจะจบลงอย่างไรเชื่อว่าตอนจบเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ